Hello Hello ทุกคนได้เวลาของ Skibidi Toilet Zombie Universe แล้ว หลังจากตอนที่เราที่พี่โป๊งเหน่งโดนกัดไป เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่าเขาจะกลายเป็นซอมบี้ไหมเท่จะรักษาเขาได้หรือเปล่า ไปดู ทำไงดี ทำไงดี โอ้ย นี่มันเสียงเพลง Attack on Titan นี่ไง เรามีคริสตัลสีม่วงอยู่ เราจะไม่ลืมนาย สวัสดีไททัน เราจะไม่มีทางลืมนาย เอาวิญญาณเขาไปรวมร่างกับคริสตัลคืออะไรอ่ะ What the fuck โอเค รักษาพี่โป๊งเหน่งได้แล้ว เหมือนพี่สวัสดิ์เขายอมเขายอมสละวิญญาณตัวเองเพื่อช่วยชีวิตพี่โป๊งเหน่งเลยอ่ะทุกคน เมื่อกี้ English or Spanish โอ้โหโอ้ยเป็นล้านเลย มาพร้อมกับสตีฟ อ้าว เมลศูนย์เจ็ดมา เฮ้ย โอ้มันฟรีสไตล์ มันว่ายน้ำมาเลย ไอ้สตีฟอุ้ยไม่ได้กลัวจัง อุ้ย ดัชเชส ดัชเชสจักรวาลนี้เป็นตัวดีใช่ไหม ว้าว พอดูอย่างนี้แล้ว จะเป็นจิลวาเลนไทน์ชัดๆเลยนะ โอเค โอ้โห คนเดียวเก็บเรียบ เฮ้ย หัวเราะโรคจิตเฉยมันแปลงร่างเหรอมันทำให้ร่างกายตัวเองกลายเป็นหิน แล้วใครดำดินมานะ เอามาสังเกตกันอีกรอบหนึ่งนะว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับ ฉากแรกเลยเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกันกับตอนที่แล้วนะ ที่พี่โป๊งเหน่งโดนไอปีศาจดริวกัดซึ่งสภาพของพี่โป๊งเหน่งเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นซอมบี้เลยนะ ถ้ากลายเป็นซอมบี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ เหมือนกับตุยอะนะป๋าคิดว่าอย่างนั้นซึ่งเขาก็พังงาบพังงาบเลยดูดูอาการของเขานี่มันมันไม่ต่างกับตอนที่ป๋าพยายามที่จะเบ่งขี้ แล้วก็พอเห็นแบบนั้นเนี่ย มิวแทนที่เฟี้ยวที่สุดในโลกเขาก็ เหมือนเขาจะรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องตุยแล้วแน่ๆนะครับโดนพลัง เอ็กซ์ สิบแปด ดูดไปจนหมดเขาก็ยังแบบอ้า ป๋าที่แบบ ยอมรับในหัวจิตหัวใจเขาจริงๆนะ เขาหยิบเอ่อไอ้คริสตัล สีม่วงขึ้นมาเนี่ยคริสตัลสีม่วงก็มี มีเสียงออกมานะครับประมาณว่าวิญญาณเพื่อจิตวิญญาณอันนี้แปลไทยมานะแต่ความหมายจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณว่าวิญญาณต้องแลกด้วยวิญญาณก็คือถ้าจะ ช่วยเหลือพี่โป๊งเหน่งไม่ให้ตุยเนี่ย เขาก็ต้องเอาวิญญาณของเขาแลกกัน ก็คือวิญญาณของเขาเนี่ยกลายเป็นพลังงานสีม่วงเข้าไปในคริสตัลแล้วคริสตัลเนี่ยก็ก็ปล่อยพลังงานคลื่นพลังงานบางอย่างออกมา ให้ตัวพี่โป๊งเหน่งนะครับ ซึ่งณที่นี้คือหมายความว่ายังไงถ้าเกิดว่ากลายเป็นซอมบี้ก็คือจะตุยไปเลยเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วดูหน้าพี่โป๊งเหน่งแบบอ้อเออมันคือหน้าของป๋าตอนที่ประมาณว่าโอ้ขี้ออกแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคำพูดแรกของพี่โป๊งเหน่งเลยก็ what the fuck แล้วดูสองคนนี้ดิจะรักกันมากนะ ที่มันรักพี่โป๊งเหน่ง จริงๆแล้วพี่โป๊งเหน่งอะคือพระเอกของจักรวาลนี้โป๊งเหน่งบอกเฮ้ยมากอดกันได้ไง อย่ามาเกแถวนี้ อย่ามาเกแถวนี้เออ Press F to pay respect ให้กับ สวัสดิ์ mutant ด้วยนะครับคุณคือ mutant ที่ มีความเฟี้ยว มีความ อ่า มีความเสียสละมากที่สุดในโลกแล้วล่ะของของทุกจักรวาลเลย ต่อมาก็ English or Spanish นะซึ่ง ใครจะหยุดก็หยุดไป แต่ไม่ใช่พี่เท่กับพี่โป๊งเหน่งแน่นอนเพราะถ้าหยุดไปก็จะโดนอ่ากลุ่มก้อน ซอมบี้ Alliance ซอมบี้ Cameraman เนี่ยกับซอมบี้อ่า Skibidi Toilet เนี่ยจัดการแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณจะ English or Spanish หรือว่าคุณจะ Spanish or Thainish ก็ไม่มีใครหยุด สุดท้ายแล้ว ฮีโร่เดสสตาร์แมนก็มา เดสสตาร์แมนก็มานั่นก็คือเมลศูนย์เจ็ดหรือว่าพี่ผ่ามิตินั่นเอง ดีว่ามาได้ทันเวลาพอดีนะ ไม่งั้นโดนใน สตีฟจัดการแน่นอน ซึ่ง พลังที่เขาใช้ในการต่อกรกับสตีฟ ก็คือเขาแทบไม่ต้องลงมืออะไรเลย เขาเปิดมิติแบบด็อกเตอร์สเตนจ์เราให้คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ออกมาจัดการในสตีฟ นั่นก็คือจิลวาเลนไทน์นั่นเอง หรือว่าไอ้เจดัชเจส เจดัชเจส คือ ไม่ว่าจะ ตัวโกงมาจากไหนนะ พอมาอยู่ในจักรวาลนี้เหล่าตัวโกงนี่จะกลายเป็นตัวดีขึ้นมาทันที ซึ่งเจดัชเจสมันเก่งกว่าไอ้สตีฟซอมบี้อยู่แล้วนะไอ้สตีฟซอมบี้นี่มันทำได้แค่ มันทำได้แค่เป่ากลิ่นปากใส่เจดัชเชสแต่เจดัชเชสเนี่ยหั่นแขนทิ้ง แล้วดูแล้วเดี๋ยวดูท่าไม้ตายของเจดัชเชสนะ เฮ้ยเจจุ๊บลงไปได้ยังไงเนื้อเน่าหนอนชัยอย่างนั้น หนอนชอนชัยแบบนั้นเจกล้าจุ๊บไปได้ยังไงแต่ก็อาจจะจำเป็นนะเหมือนว่าท่าไม้ตายของเจดัชเชสเนี่ยมันจะเป็นการจุ่มพิษนะครับ ซึ่งมันทำ damage ได้ คล้ายๆกันกับพลังงานของ เอ็กซ์ สิบแปด เลยนะเป็นแบบเป็นรอยไหม้อะเหมือนเหมือนที่สวัสดมิวแทนโดนพลังงาน เอ็กซ์ สิบแปด ไปเลยนะอานุภาพอาจจะเกือบเท่าเลยล่ะ ซึ่ง พอไอ้ซอมบี้เหล่าซอมบี้เห็นดังนั้นป๋าไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งโจมตีหรือเปล่าหรือว่ามันจะวิ่งหนีหรือเปล่าแต่ ไอ้เจดัชเชสดูมันทำหน้าดิ <laughs> มันทำหน้า มันทำหน้าเหมือนเมียเก่าเมียเก่าป๋าตอนโมโหน่ากลัวแบบนี้เลยทุกคนเฮ้ยบ้าจริง คือป๋าว่านะผู้หญิงเราเราผู้หญิงเจ๊เจ๊ต่างๆของอ่าซีรีส์ Skibidi Toilet นะถ้ามันทำหน้าปกติมันก็ดูมันก็ดูสวยดีนะแต่พอมันทำหน้าโรคจิตปุ๊บเนี่ย อารมณ์เปลี่ยนเลย หำหดกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่ง ตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไอ้สตีฟเนี่ย ซอมบี้สตีฟเนี่ย มันใช้ วิชาอะไรของมันก็ไม่รู้นะร่างกายของมันเนี่ย เปลี่ยนเป็นวัสดุบางอย่างที่แข็งมากๆป๋าไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นหินนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นหินมากกว่า แล้วนี่ มีบางอย่างดำดินอยู่ข้างใต้ ซึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ดำดินได้เนี่ยเราก็ที่เห็นเห็นมาก็จะเป็นเผ่าดิวนะ เป็นเผ่าบิวแน่เป็นเผ่าดิวแน่ๆแหละแต่ว่าเป็นเผ่าดิวคนไหน อันนี้ไม่รู้นะเอาล่ะทุกคนคิดว่าคนที่ดำดินมาเนี่ยเป็นใครเป็นเผ่าดิวคนไหนหรือว่าอาจจะไม่ใช่เผ่าดิวก็ได้นะอาจจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าทุกคนคิดว่าเป็นใครก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกป๋านะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ